ที่ว่าคนชอบคนชอบนั้นที่จริงชอบรับนะไม่ได้ชอบให้คืออยากได้คำชมมาจากคนอื่นแต่ตัวเองไม่ชอบให้ใครชมแก่ใครตรงกันข้ามกับนินทาเราไม่ชอบรับแต่ชอบให้ มาต่อกันเลยนะครับหัวข้อหวงชมนะ EP ที่แล้วบอกว่าเราถูกเลี้ยงดูมาด้วยคำชมนะแล้วหวงชมเป็นยังไงนะครับเรื่องของคนเราเมื่อได้ชอบสิ่งใดแล้วมักจะหวงชอบผูกขาดไม่อยากให้ใครใช้ร่วมไม่อยากให้ใครเหมือนในเรื่องคำชมนี้โดยทั่วไปเราถือว่าเป็นคำประเภทมงคลดีแก่คนได้แต่บางกรณีเขาถือว่าไม่เป็นมงคลก็มีอย่างเช่นชมเด็กทารกคนโบราณห้ามถ้าเด็กหน้าตาหมดจดน่ารักน่าเอ็นดูอยากจะชมก็ต้องทำเป็นไถลพูดไปว่าแหมหน้าตาขี้เหร่อะไรอย่างนี้หรือว่าอุ๊ยน่าเกลียดน่าชัง นะผมเคยได้ยินแบบนี้แล้วก็เคยสงสัยเนาะ พูดอย่างนี้หมายความว่าเขาชมว่าเด็กน่ารักเป็นที่รู้กันบางทีชมเด็กว่าอ้วนดีก็ต้องเฉยๆไปว่าเจ้าเนื้อจะชมว่าโตมากแล้วก็ต้องว่าโตเป็นลูกหมาแล้วไม่รู้ว่าเรื่องอะไรจึงได้เล่นกลับหัวกลับหางเสียอย่างนี้รู้แต่ว่าถ้าไปชมว่าเด็กน่ารักประเดี๋ยวพวกผีได้ยินก็จะเกิดมารักด้วย เลยมาแย่งเอาตัวเด็กนั้นไปอยู่กับผีเสียเท่านั้นเองนึกนึกดูก็แปลกผีอะไรถึงได้โง่มากนักจนดูเองไม่รู้ว่าใครน่ารักใครไม่น่ารัก คล้ายๆกับเรื่องนี้เลยฮะนะไอ้รถคันนี้สีชมพูอ่ะนะที่ชอบแปะสติกเกอร์กันเนาะ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรโง่ขนาดนั้นนะครับก็ ยอมมันเถอะนะ ทำให้เรื่องมันมากไปเปล่าๆแต่คำที่ว่านี้ก็ใช้เฉพาะเด็กๆเท่านั้นเราลองไปใช้กับคนโตๆดูสิโกรธตายอย่างพวกหนุ่มๆจะจีบสาวก็ลองพูดว่าแหมคุณหน้าตาขี้เหร่เหลือเกินน่าเกลียดน่าเกลียดแหมคุณโตเป็นลูกหมาแล้วอะไรอย่างนี้แหละแม่ได้ไล่ตะเพิดออกประตูไม่ทันเท่านั้นเอง แล้วทำไมเขาชมกลับหลังอย่างนี้ยังไม่ดีหรือผีสางจะได้ไม่มารักด้วยเวลาประกวดนางงามก็เลยพูดกลับกันไว้เสียด้วยเลยว่าประกวดนางขี้เหร่ใครได้ตำแหน่งที่1ก็ได้ครองตำแหน่งขี้เหร่ที่สุดแห่งประเทศไทยเพื่อพวกผีจะได้ไม่มารบกวนดีหรือไม่ดีพูดมากแล้วยุ่งสมกับที่ว่าเรื่องของคนมันเป็นเรื่องยุ่งคนแปลว่ายุ่งถ้าไม่ยุ่งมันไม่ใช่คนมีคนที่ไหนยุ่งที่นั่นกับเรื่องตัวจะชอบคำสรรเสริญเยินยอเท่านั้นก็พากันถืออย่างโน้นอย่างนี้ให้มันยุ่งไม่เข้าเรื่องผมคิดว่าที่ไม่ให้ชมเด็กตรงๆนั้นก็เห็นว่าจะเป็นเรื่องหวงชมมากกว่า กันเอาไว้ชมแต่คนพวกเดียวกันผีไม่เกี่ยวและดูความจริงเรื่องของสรรเสริญก็จะเข้ารูปนี้ที่ว่าคนชอบคนชอบนั้นที่จริงชอบรับนะไม่ได้ชอบให้คืออยากได้คำชมมาจากคนอื่นแต่ตัวเองไม่ชอบให้ใครชมแก่ใครตรงกันข้ามกับนินทาเราไม่ชอบรับแต่ชอบให้ผมจึงได้บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าโลกธรรมข้อนี้มันพิกลไม่รู้หน้าอยู่ทางไหนหลังอยู่ทางไหนจะว่าเกลียดก็เหมือนชอบจะว่าชอบก็เหมือนเกลียดเชิญคิดดูเอาเองเถอะ นะครับก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนาะอาจารย์ท่านค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการที่ มันมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับการชมอยู่นะครับแล้วก็ท่านสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยชอบรับคำชมนะจิตวิทยาตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราชอบหวงคำชมไว้นะชมกันเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะผีไม่เกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะเข้าใจเนาะผมก็อ่านตามตัวอักษรทุกๆคำนะครับอ่ะเอาเป็นว่า EP นี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ